ส่งข้อความอันนี้มาอันอันนี้เป็นคำพิพากษาของของศาลนะฮะ อันอันนี้เป็นฎีกา เจ็ดสองสี่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะฮะอันอันอันนี้มันมันมีเรื่องคือว่ามีมีตัวแทนเนี่ยไปไปร้องกับศาลบอกว่าบริษัทนี้เป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะว่าบริษัทที่ชื่อว่า Asian Gem อันอันนี้ก็ทำธุรกิจเครือข่ายแต่สินค้าเขาคือพวกอัญมณีพวกเพชรพลอยพวกทองพวกอะไรพวกเนี้ยอันอันนี้เป็นสินค้าของเขาแล้วทีนี้ก็มีการไปฟ้องศาลว่าบริษัทเนี้ยเป็นแชร์ลูกโซ่เพราะว่ามีการจ่ายจากการกินหัวคิวอะไรก็ว่ากันไปที่สุดอะประโยคที่น่าสนใจคือประโยคล่างเป็นคำตัดสินของศาล เวลาที่ศาลเป็นคดีความใหม่ๆคล้ายๆคดีความเก่าๆเนี่ยเวลาศาลตัดสินเนี่ยศาลจะใช้คดีความเก่าๆที่เคยตัดสินแล้วเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินคดีความใหม่เราดูดูคดีนี้นะ จบก็คือว่าศาลตัดสินบอกว่า ประโยชน์หรือผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้คำนวณจากจำนวนผู้เข้าร่วมเครือข่ายหากแต่คำนวณจากสินค้าที่จำหน่ายแก่สมาชิก ที่หาได้เพิ่มเติมจึงไม่ครบองค์ประกอบความผิดตามพระราชบัญญัติดังกล่าวคือไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ศาลใช้อะไรตัดสิน มีสินค้าหรือเปล่า ถูกไหมฮะ ตะกี้พอดีตารางมันเละนึงคือจำได้ไหมของเรามีคือ คุณต้องขายสินค้าสินค้าของเราคืออะไรครับ ดรีมทิพย์แพลทินัมถูกไหมเมื่อคุณขายดรีมทิพย์แพลทินัมบริษัทจ่ายบนพื้นฐานนั้นแต่ไม่ได้จ่ายบนหัวสมาชิกต่อให้คุณเกณฑ์มาหมื่นหัวพันหัวแสนหัวมาสมัคร rep ไม่จ่ายเลยสักบาทนะฮะเพราะบริษัทไม่ได้จ่ายบนหัวสมาชิกบริษัทจ่ายบนการซื้อสินค้าของเขาก็คือ ดรีมทิพย์แพลทินัมนะครับอันนี้ก็ดูตรงนี้ทีนี้จบขอจบ landing ตรงนี้แล้วนะครับขอจบนิดนึงก็คือว่า ทีนี้ทีนี้ ขอให้ทุกคนกลับไปที่นั่งใครอยู่ห้องน้ำกลับไปที่นั่งแล้วก็รัดเข็มขัดให้พร้อมเปิดม่านหน้าต่างปรับพนักที่นั่งให้ตั้งตรงนะครับทีนี้เราเราเรามาดูขออนุญาต landing ละทีนี้นะตรงนี้คืออย่างตะเกียบอย่างตัวคดีความตรงนี้คือว่าเวลาที่ศาลตัดสินก็คือว่าเขาดูว่าคุณมีสินค้าหรือมีบริการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในการในการดูว่า World Venture เนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่ไม่เป็นแชร์ลูกโซ่เราก็ต้องต้องดูที่ว่าเรามีสินค้าหรือเปล่าเราต้องพูดไปด้วยว่าสินค้ามีตัวตนด้วยอย่ามาเกี้ยหลอกให้คนซื้อแต่สินค้าไม่มีตัวตนเอาเงินเข้าไปแต่ไม่มีของให้เขาเพราะฉะนั้นในการจะใน อันนี้หน้าจอมันเปลี่ยนไปแล้วโทษทีนะครับพอดีวันพอดีทำมาเป็น Windows อันนี้มันมัน Mac เลยต่างกันแต่ anyway อธิบายคอนเซ็ปต์ให้ฟังในการจะรู้ว่าสินค้าหรือบริการมีตัวตนหรือเปล่าเราต้องดูสองด้านด้วยกันถูกไหมเราต้องพิสูจน์สองด้านในเชิงกฎหมายอ่ะเวลาเราจะดูว่าเราจะพิสูจน์ พิสูจน์คดีความเราจะดูจากที่ไหนเราจะดูจากหลักฐานและเราก็จะดูจากพยาน ถูกไหมครับหลักฐานกับพยานนี่คือคือสองอันทีเนี้ยคำถามเราดูทางด้านหลักฐานคำถามที่ผมถามคือว่า ถ้าดรีมทิพย์มันไม่มีตัวตนอ่ะ ความไม่มีตัวตนของดรีมทิพย์อ่ะสามารถชนะสุดยอดรางวัลของโลกได้อย่างไร หลายครั้งคนพูดคนพูดจากอารมณ์ความรู้สึกบน emotional ไม่ได้บนข้อเท็จจริงไง ทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าสินค้าเขาไม่มีตัวบางทีคนคนไปเขียนด่าในกระทู้ในอะไรเงี้ยเขาเขียนด่าคุณไม่มีตัวตนสินค้าไม่มีตัวตนถ้าเขาไม่มีตัวตนเขาได้รางวัลสุดยอดของโลกได้ยังไงจำได้รางวัลเรามีห้าตัวที่เป็นสุดยอดของโลกตัวไหนคือดีที่สุดนะครับ World Travel Award นี่คือดีที่สุดแล้วอะ หลายคนยังไม่ได้เลยอะเอเจนต์ใหญ่ๆของโลกยังแพ้เราเลยอะแล้วเราไม่มีตัวตนแล้วเราแล้วเราชนะรางวัลของของโลกได้อย่างไร คือคือนี่คือนี่คือหลัก logic พื้นฐานเลยคือว่าเราสินค้าเราเนี่ยไม่เพียงแต่มีตัวตนนะครับ สินค้าของเรายังดีที่สุดในโลกอีกด้วย อ่ะ อันนี้มีการ add add ข้อมูลเพิ่มนิดหนึ่งทีนี้พอพอเราพอเราดูเรื่องเกี่ยวกับ หลักฐานไปแล้วก็มาดูพยานใช่ไหมพยานที่เขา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 เหล่านี้บอกว่าเขาเคยไป Dream Trip มาแล้ว ถ้าเราสามารถตามตัวพยานเหล่านี้เจอเนี่ยเราก็จะพิสูจน์ความมีตัวตนของ Dream Trip ได้ว่า Dream Trip มีตัวตนหรือเปล่า โอเค เราเราดูผู้หญิงคนนี้คลับคล้ายคลับคลาว่า ขอยืนหน่อยฮะ นี่คือน้อง น้องพายเบอร์รี่นะครับ น้องพาย ปรากฏตัวน้องพายบอกว่าน้องพายไปทริปนี้มา น้องพายถ้าเราอยากเราก็สามารถเอาไปซักพยานเดี๋ยวสารวัตรน้อยไปซักพยานได้ว่าเธอมีหลักฐานการไปที่ว่าน้องน้องพายไปน้องพายนั่งได้ครับ น้องน้องพายไปกรีซนะไปไปซีโบต้าที่กรีซมา หกร้อยสิบเก้าเหรียญใช้ส่วนลดได้หกร้อยสามสิบเหรียญสุดยอดมากๆผู้ชายคนนี้ ดูผู้ชายคนริมนี้นะครับ คล้ายกับคนนี้ไหม ผู้ชายคนนี้ก็คือคือสารวัตรน้อยนะฮะสารวัตรน้อยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไปคนละทริปกันแต่ไปที่เดียวกันก็เลยไปเจอกับน้องพาย แล้วก็มีโอกาสเข้าใจว่าตรงนี้เขาไปจิบกาแฟกันเขาไปจิบกาแฟที่แสนอร่อยกัน แล้วก็ส่งรูปมาทำให้เราพวกเราเกิดความอิจฉานะฮะ พอเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ เห็นหน้าผู้ชายคนนี้อดไม่ได้ที่จะร้องเพลงนี้ ฉันมาไกลมาไกลเหลือเกินคนนี้คือไมเคิลวองปัจจุบันมาขับมาขับเฮลิคอปเตอร์ให้กับให้กับ Dream Tripper ให้กับสาวสวยของเราในแก๊งนางฟ้าของเราที่มีโอกาสได้ไป สองคนนี้
อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ
เขาเขาเคลมว่าเขาได้ไป Dream Trip มา นี่คือพยานที่พร้อมจะลุกขึ้นเป็นพยานถึงความมีตัวตนของ Dream Trip
ลุกขึ้นยืนโชว์ตัวหน่อยดีไหมคะ เย้
คุณอ้อมนะกันเองกับกับกับนางฟ้าติ๊กนะฮะ ท่านี้ผมตั้งชื่อว่า นาลี นาลีละละ นามีนารีละ ละเมียดวาลีนะครับก็คือท่าท่านาลีกินน้ำนั่นเองสองคนนี้เขาเคลมว่าเขาไป Dream Trip ที่สิงคโปร์มา
เฮ้ย ใครบ้างคะ
เราดูหน้าผู้ชายคนนี้นะ ขออนุญาตครับ
เย้
Witnesses คือคนคนที่เป็นพยานก็อยู่ที่นี่หมดแล้ว คนที่เขาได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่สุดยอดที่สุดกับ Dream Trip ทุกคนนั่งอยู่นี่เยอะนี่มีเยอะกว่านี้ แต่ไม่สามารถเอามาทุกคนได้ เราเห็นไหมคนเหล่านี้คือประสบการณ์เขาไปจริงเขาคือพยานพยานมีหลักฐานก็มี นี่คือทริปลอนดอนนะฮะ เมื่อเดือน June ที่ผ่านมา เห็นสองคนนี้ไหม นี่คือจากทริปลอนดอน เพื่อนๆครับผม ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีทั้งหลาย ผมแล้วก็ภรรยานะคุณปุ้ย ยืนตรงนี้ต่อหน้าท่านเป็น witness ว่า Dream Trip มีตัวตน และไม่เพียงแต่มีตัวตน เขายังสุดยอดมากๆเลยครับ สไลด์สุดท้ายของผมคือว่า นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงที่ผมมีโอกาส present ให้ท่านท่านฟังอย่างคร่าวๆอย่างรวดเร็ว นี่คือข้อเท็จจริง นี่คือสถาบันระดับโลก แต่หลายครั้งความน่าตลกขบขันคือว่าคนเลือกที่จะเชื่อนี้ เลือกที่จะเชื่อสมศักดิ์ สมศักดิ์ขึ้นมาเขียน โอ้ใช่ เราเชื่อสมศักดิ์ คำถามคือ Who is he? คำถามคือ Who is he? เขาไม่ได้ให้ที่อยู่ เขาไม่ได้บอกเขาคือใคร เขาพร้อมจะหายตัว เขาจะ disappear ไปเมื่อไหร่ก็ได้ ทำไมเราให้น้ำหนักกับคนที่ nobody ที่เราไม่รู้เขาคือใครอ่ะ และเหตุผลที่เขาขึ้นมาหลาย ๆ ครั้งเป็นอคติทั้งสิ้นเลย ถ้าเราไปอ่านด้วยข้อตามถ้าเราอ่านแบบใจเป็นกลางอ่ะ แต่นี่คือสถาบันระดับโลก สถาบันที่โลกนี้ยอมรับว่าเขาคือสุดยอด สถาบันเหล่านี้ล้วนแต่ให้รางวัลว่า worldventures สุดยอดทั้งบริษัททั้งผู้บริหารและทั้งสินค้าด้วย ท่านจะเชื่ออะไร ท่านจะเชื่อความคิดเห็น หรือท่านจะเชื่อข้อเท็จจริง ขอบคุณมากครับ